ชื่อเด็กหญิงชนิสลาแาระะเลืองเรียนอยู่ชั้นอนุบาลปีที่3ค่ะวันนี้หนูจะนำทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนของหนูถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะโรงเรียนบ่อวิทยาบางระกำร,ร,ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด ถนนพิษณุโลกกำแพงเพชรตำบลบางระกรรมอําเภอบางระกรรมจังหวัดพิษณุโลกได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนอนุบาลประจําเขตพื้นที่การศึกษามีจํานวนนักเรียนทั้งสิ้น213คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น10คนบริหารงานโดยนายเรืองคำดีผู้อํานวยการโรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรม นายสุพรเทพเรนุมานและนางสาวอาทิตยาถาวรรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรรมดําเนินการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาการจัดการศึกษาปฐมวัยโดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในลักษณะบูรณาการห้องเรียนเสริมภาษาอังกฤษห้องเรียนมอนเตสุรี่ห้องเรียนไฮสโคบและห้องเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยด้นานที่หนึ่งคุณภาพของเด็กไปดูกันเลย โรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรรมดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายเพื่อให้เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานสามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วมีสุขภาพและสุข,ขนิสัยที่ดีโดยจัดให้มีโครงการอาหารกลางวันอาหารเสริมนม ที่มีคุณค่าทางโภชนาการการแข่งขันกีฬาสีภายในจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อเล็กผ่านกิจกรรม6กิจกรรมการเล่นเครื่องเล่นสนามการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางการละเล่นไทยการทดสอบสมรรถภาพทางกายการตรวจสุขภาพอนามัยโดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางระกรม จังหวัดพิษณุโลกส่งเสริมให้เด็กรู้จักช่วยเหลือตนเองในการใช้ห้องน้ำและรู้จักรักษาความสะอาดของร่างกายส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัยคิดเป็นร้อยละ93.78 โรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรรมดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจเพื่อให้เด็กมีความสุขร่าเริงแจ่มใสกล้าแสดงออกทางด้านศิลปะดนตรีการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายร,รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความรู้สึกที่ดีต่อตอนเองและผู้อื่นมีความมั่นใจในตนเองกล้าแสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัยและสถานการณ์มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีโดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในลักษณะ ณะบูรณาการผ่านการเล่นกิจกรรมนันทนาการกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะกิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมเล่นตามมุมกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกิจกรรมส่งเสริมทักษะสมอง e f กิจกรรมโฮมรูมกิจกรรมห้องสูนสื่อปฐมวัยกิจกรรมลานน้ำลานทรายกิจกรรมประดิษฐ์ของเล่นของใช้จากวัสดุธรรมชาติและเศษวัสดุส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจที่เหมาะสมกับวัยคิดเป็นร้อยละ97.10โรงเรียนบ่อวิทยา บางระกรมดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมเพื่อให้เด็กช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีวินัยและมีความรับผิดชอบสร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดลอ้อมเด็กเข้าใจและยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลมีความสามารถระวังภัยจากคนแปลกหน้าสามารถดูแรลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมมีสัมมาคารวะและสามารถอยู่ร่วมกับครูพ่อแม่ผู้ปกครองและบุคคลอื่นอย่างมีความสุขปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมทั้งภายในและภายนอกโดยจัดกิจกรรมให้เด็กช่วยเหลือตอนเองในกิจวัตรประจำวันฝึกให้เด็กมี วินในผ่านกิจกรรม6กิจกรรมหลักส่งเสริมกระบวนการกลุ่มการแก้ปัญหาการเป็นผู้นำผู้ตามความเป็นประชาธิปไตยเรียนรู้แหล่งต่างๆในโรงเรียนกิจกรรมทัศนศึกษากิจกรรม5สกิจกรรมหนูน้อยคนเก่งกิจกรรมมารยาทไทยและกิจกรรมวันสำคัญส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมที่เหมาะสมตามวัยคิดเป็นร้อยละ96.04 โรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรรมดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาเพื่อให้เด็กใช้ภาษาสื่อสารสนทนาโต้ตอบกับผู้อื่นสามารถอ่านเขียนภาพและสัญ,ญลักษณ์ได้มีทักษะทางวิทยาศาสตร์สามารถคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจในเรื่องต่างๆมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้โดยจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาจัดกิจกรรมหนูน้อยคนเก่งจัดมุมประ ประสบการณ์ในห้องเรียนเพื่อให้เด็กได้สังเกตข้อความและสัญ,ญลักษณ์ส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยและจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้เพื่อให้เด็กได้สนทนาโต้อตอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันระหว่างเพื่อนและครูส่งผลให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุขเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนและมีพัฒนาการด้านสติปัญญาที่เหมาะสมกับวยัยคิดเป็นร้อยละ 89.99ด้านที่2การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการไปลึกกันเลยโรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรรมดำเนินการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาร่วมกับชุมชนสังคม ท้องถิน่นและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับเป้าหมายวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาโดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีและหลักสูตรสถานศึกษาออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิน่นและหลักสูตรสถานศึกษาจัดให้มีการนิเทศกํากับติดตามการใช้หลักสูตรและสรุปผลเพื่อนำผลมาจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้เหมาะสมสอดคล้องกับ กับความต้องการของเด็ก บูรณาการกิจกรรมเสริมทักษะสมอง EF กิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษกิจกรรมมอนเตสซอรีกิจกรรมไฮสโคกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกิจกรรมหลักสูตรด้านทุจริตศึกษากิจกรรมประดิษฐ์ของเล่นของใช้จากวัสดุธรรมชาติและเศษวัสดุครูมีการออกแบบและวางแผนงานด้านสื่อและสิ่งแวดล้อมโดยจัดทำสื่อตามแผนการจัดประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้และสื่อที่ส่งเสริมทักษะด้านภาษาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มีการจัด แต่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์เช่นมุมประสบการณ์ที่หลากหลายห้องสมุดห้องพยาบาลห้องจิตตภาวนาธรรมห้องศูนย์สื่อปฐมวัยศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจฐฐฐฐพอเพียงลานน้ำลานทรายบานต้นไม้สนามเด็กเล่นมีการบันทึกการผลิตสื่อและการใช้แหล่งเรียนรู้ต่างๆพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เผยแพร่สื่อต่างๆครูมีการออกแบบแนวทางการประเมินพัฒนาการและจัดทำข้อมูลสารสนเทศประเมินพัฒนาการเด็กโดย โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายพัฒนาเครื่องมือวัดประเมินผลจัดทําเอกสารประกอบการประเมินพัฒนาการเด็กสรุปรายงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อนําไปใช้ในการพัฒนาการจัดประสบการณ์และการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพโดยจัดทําบันทึกหลังการจัดประสบการณ์แบบประเมินหลังการจัดประสบการณ์รายวันรายสัปดาห์ทดสอบสมรรถภาพทางกายประเมินเด็กจบหลักสูตรและสรุปรายงานโดยการจัดทําแบบประเมินตนเองของสถานศึกษาระดับปฐมวัย ด้านที่3การบริหารและการจัดก,การศึกษาเชิญรับชมได้เลยค่ะผู้บริหารได้กำหนดวิสัยทัศน์ เพื่อเป็นกรอบในการกำหนดทิศทางการบริหารจัดการศึกษาโดยหลักการมีส่วนร่วมนำหลักธรรมมาพิบาลมีความเป็นประชาธิปไตยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษานำไปสู่การปฏิบัติที่ชัดเจนเป็นระบบตรวจสอบได้ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนและปฏิบัติงานสามารถเป็นแบบอย่างให้ครูและบุคลากรได้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ดีจัดให้มีระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ ที่ดีระหว่างครูและนักเรียนผู้บริหารส่งเสริมให้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่มีความสะอาดสวยงามน่าเรียนน่าอยู่น่าทำงานและปลอดภัยแก่ผู้เรียนมีห้องเรียนห้องปฏิบัติการที่ถูกสุขลักษณะโรงเรียนได้จัดทำระบบประกันคุณภาพภายในในรูปแบบ บอวิทโมเดลโดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือและมีความมั่นใจต่อระบบการบริหารจัดการของสถานศึกษาดำเนินการจัดหาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับครูและนักเรียนโดยพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศให้ครอบคลุมทันสมัยมีการนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้การบริหารงานของสถานศึกษาและมีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ ของสถานศึกษาผ่านโซเชียลมีเดียเช่นเว็บไซต์ Facebook Line เป็นต้นส่งผลให้โรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรรมได้รับรางวัล 1. การนำเสนอรูปแบบการบริหารจัดการโดยใช้ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเป็นฐาน IQABM ปีการศึกษา2562ระดับดีเลิศ 2. รางวัลการบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้แบบ c c Model ส่งเสริมสร้างวินยัยสำหรับเด็กปฐมวัยปีการศึกษา2564 ด้านที่สการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญไปรู้กันเลยมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญโดยครูได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อการจัดทำหลักสูตรที่พัฒนาเด็กเป็นองค์รวม วิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคลโดยการใช้ข้อมูลพื้นฐานและข้อมูลการเยี่ยมบ้านเพื่อจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่นครูมีการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลายเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5โดยจัดกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิดมอนเตสซอรี กิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิดไฮสโคบ กิจกรรมหนูน้อยคนเก่งกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในพาเด็กร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆและกิจกรรมการเรียนการสอนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้สำรวจสังเกตสืบคน้นทดลองและสืบสอบนอกจากนี้ครูยังมีการจัดกิจกรรมให้เด็กได้ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาได้แก่ห้องสมุด ห้องสูนสื่อปฐมวัยบ้านตนา้นไม้ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจธธธพอเพียงลานน้ำลานทรายสนามเด็กเล่นศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษากิจกรรมทัศนศึกษานาพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่3ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษ,ษณุโลกส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายมีทักษะในการแก้ปัญหาได้เหมาะสมกับวัย และได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงทั้งนี้ครูได้ประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคลจากการสังเกตการสัมภาษณ์บันทึกพฤติกรรมจัดทำแฟ้มผลงานเด็กและนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้ปกครองทราบ ผลงานและความภาคภูมิใจผลจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้ระบบการบริหารและการจัดการที่มีประสิทธิภาพในระดับก่อนประถมศึกษาส่งผลให้โรงเรียนบ่อวิทยาบางระกรมได้รับรางวัลการแข่งขันการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษระดับประถมวัยระดับเปลี่ยนทองรองชนะเลิศอันดับสองปีการศึกษา2561 ระดับเหรียญทองแดงปีการศึกษา2562การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับชั้นปฐมวัยระดับเหรียญเงินปีการศึกษา2562รองชนะเลิศอันดับที่2การแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ระดับอนุบาลกีฬาเด็กเล็กประจำปี2562เขต6รองชนะเลิศอันดับสองกีฬาอำเภอบางระกรรม การแข่งขันวิ่ง60เมตรหญ <g ab ung> ิงอายุไม <g ab ung> ่เกิน6ปีชนะเลิศกีฬาอำเภอบางระกำการแข่งขันวิ่ง40เมตรหญิงอายุไม่เกิน6ปีรองชนะเลิศอันดับสองกีฬาอำเภอบางระกำการแข่งขันฟุตบอลหญิง7คนอายุไม่เกิน6ปีชนะเลิศกีฬาอำเภอบางระกำการแข่งขันฟุตบอลชายเจคน อายุไม่เกิน6ปีรางวัลครูผู้สอนดีเด่นวันครูครูดีไม่มีอบบยมุกรางวัลการนำเสนอนวัตกรรมบริหารและการจัดการเรียนรู้รูปแบบอินฟโฟกราฟิกเป็นผู้นำด้านการจัดการเรียนรู้โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลประเภทครูผู้สอนรางวัลเบสแพคกิสการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบกัลยาณมิตรแห่งการเรียนรู้ b เบลน n r l y Learning ทักษะทางวิทยาศาสตร์ส่งเสริมความสุขในการเรียนรู้สำหรับเด็กปถมวัยรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับภูมิภาคได้รางวัลระดับเหรียญทองแดงการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบกัรยานามิตรแห่งการเรียนรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ส่งเสริมความสุขในการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย